กลับกูก็กลับบ้านไม่ได้นะ
มาอะไรแล้ว
จากนี่กลับบ้านอีก100 กิโลนี่
เติมน้ำมัน
ไปกลับบ้าน
ตกก่อน
ไปเห็นอะไรนะถุงดอกกระเจียวครับ ครับ
ไปหมดแล้วพี่
ครับไปนาน
200 คันน้องนี่
ไปนานยัง
สักพักเนี่ยครับไม่ถึง10 นาทีแล้วพี่ๆก็มากัน เท่าไหร่ครับ
เอาเตรียมถังเลย
ไปกันสักพักเนี่ยยังประมาณ200 คันแล้วมั้ง จอดอยู่นี่แหละเต็มเลยนี่เลย
ครับ
พี่มาไม่ทันหรอพี่มาจากไหน
มาเตียพี่ไม้ครับ
พี่ไม้
ครับ
ออกไปแล้วพี่ พี่น่าจะเป็นทันก็อยู่นะเพราะพี่ไปเต็มปอด เอาตอนนั้นไปแล้วเนี่ย
อีกไกลไหมครับไอ้ทุ่งกระเจียวอะไร
ไม่ไกลไม่ไกล
ประมาณจักโล
70 60จากนี้ไปเทพสถิตก็ประมาณ30ไปปากกระเจียวอีกประมาณ30 60เลย แป๊บเดียวเพราะทางมันดีอยู่กับทางนี้มันวิ่งรวดได้
ที่ได้หันหัวกลับเลย
ไม่ต้องกลับจะถึงไม่รู้ ไปรับธรรมชาติก่อน340ไปครับออกไปสักพักเลย500 500โอ้ ไปเลยพี่ตามทันเลยพี่
ครับ
ยกร้อยดูได้เลย
<laughs> ยกบ่เป็นดิ
ยกกัน
อืม
ไปถามพี่ก่อน
ยังไง
เดี๋ยวเราจะกลับเลย
ฮะ
ยังไงต่อไปไหนต่อพี่ถ้าไปนี่ก็70 กิโลอ่ะ
ไปน้ำตก80
แต่ถ้าเรากลับเลยเราก็ไม่ได้ไป
เดี๋ยวว่าถ้าไปทุ่งดอกกระเจียวอ่ะก็ต้องพาไปอื่นเนี่ยไกลกว่าน้ำตกเองเนี่ย
ใช่
เลยยังว่างเนี่ยเนี่ยกับโคราชเรียบร้อย ยังไง
เนี่ยเดี๋ยวน้ำมันถึงไหมล่ะ
ผมได้ครับ ผมมี1,000
กูมีเยอะกว่าพี่ครับไม่ต้องกลัว
มึงมี1,000
กูมี500
กูเหลือ100เดียว